มากับเพื่อนๆวันนี้ที่จะพาเพื่อนๆมาให้อาหารนกกันนะคะ วันนี้ดูท้องฟ้านะคะเพื่อนๆวันนี้ท้องฟ้าไม่เปิดนะคะวันนี้หนาวอีกแล้วนะคะลมหนาวแล้วก็ลมมานะคะวันนี้แล้วก็ท้องฟ้านี่มัวๆเหมือนฝนจะตกเลยนะคะนกเขาจะมาห้าสี่ทั้งวันนะคะวันนี้ถ้าเกิดเจออากาศแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่ารงก้านะคะเนี่ยเขามีนวดนะคะข้างละสามเซนนะคะ เอ่อแล้วก็หางเขาคล้ายๆหางนกแอ่นนะคะตัวนี้หางเขาไปแวว้าวๆอะค่ะ นี่นะคะเราก็จะโยนอาหารให้เขานะคะโยนอาหารเขาก็จะบินมากินอาหารนะคะ บางตัวเขาจะมากินในมือเรานะคะแต่ว่าไอ้นี่เขาจะเป็นลูกอยู่นะคะเขายังไม่กล้านะคะเขายังไม่กล้ามาหาเรามากินในมือเรานะคะแต่ถ้าว่าเป็นพ่อแม่เขาจะมากินในมือเราเลยนะคะแต่อันนี้จะเป็นลูกหมดเลยนะคะ รอบนี้เขามีลูกเยอะนะคะเนี่ยมีแต่ลูกมากนะคะพ่อแม่ยังไม่ได้มานะคะเนี่ย แล้วก็ เขาก็จะบินแล้วก็เขาจะมาลองเจ๊ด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 เหมือนที่เพื่อนเพื่อนได้ยินเสียงอะไรค่ะ เสียงเขาร้องขออาหารนะคะเขาร้องขออาหารบอกว่าฉันอยู่นี่นะฉันอยู่นี่นะประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้นกตัวนี้รู้เรื่องนะคะรู้เรื่องนะคะถ้าว่าตอนเช้านะคะเพื่อนๆค่ะถ้าตอนเช้าซี่ยังไม่ได้เปิดม่านนะคะ ไม่ได้เปิดหน้าต่างไม่ได้เปิดประตูออกไปนะคะเขาจะเงียบเลยนะคะไม่ปลุกให้เราตื่นนะคะถ้าเรานอนหลับตัวนี้เขานั่งรอเลยนะคะรอแบบเงียบๆนะคะรอแบบรู้เรื่องด้วยนะคะว่าเออนี่ไม่ใช่เวลาของฉันประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่พอซีเปิดประตูเปิดม่านปุ๊บ เขาเริ่มส่งเสียงทันทีเลยเนี่ยซีให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะนี่มุมของท้องฟ้านะคะเนี่ยดูท้องฟ้าข้างบนใช่ไหมคะมีเมฆมาเต็มเลยนะคะไม่มีไม่มีแสงเลยนะคะเราก็เวลาซีเอากล้องลงมาต่ำนะคะนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะอีกนี่ก็นกอีกประเภทหนึ่งนะคะพวกนี้ก็ นี่นะคะน่ารักน่ารัก ตัวนี้มาตัวนั้นไปตัวนั้นไปตัวนี้มานะคะเขาจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เขาจะมาแบบ เสียงเจ้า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 นะคะถ้าเขามาโปร่งมันไล่ๆตัวนะคะ นี่เขาเริ่มจะมาโปร่งมันไล่ๆตัวแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะได้ยินเสียงเองนะคะถ้าเขามาโปร่งมันไล่ตัวเนี่ยเขาจะร้องเสียงดังจ๊ะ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 ไม่รู้ว่าเขาร้องหรือว่าเขาคุยกันนะคะ สวยนะคะธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติสวยมากนะคะซีอยู่กับธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะตรงนี้นะคะเป็นธรรมชาตินะคะมีเอ่อ มีดังต้นไม้มีดังข้างนอกก็เป็นทะเลเนาะแล้วก็มีสวนแบบคล้ายๆสวน เอ่อสวนสาธารณะนะเหมือนสวนสาธารณะสาธารณะโอ้ยลิ้นก็พันกันอีกแล้วสิสวนสาธารณะที่เขาไว้ก็ตั้งเต็นท์กางเต็นท์พักผ่อนนะคะมาแคมปิ้งกันนะคะ ก็อยู่ข้างๆบ้านนะคะอยู่ไม่ไกลนะคะอยู่เดินออกไปประมาณห้าร้อยเมตรนะคะจากบ้านซีออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็มีทะเลนะคะ โอ้ยซีช่วงนี้อากาศหนาวอยู่นะคะซีก็เลยไม่ได้พาเพื่อนๆไปดูหอยนะคะมีหอยทรายหอยแล้วก็หอยตลับหอยอะไรเต็มเลยนะคะข้างนอกอะค่ะ แต่วันนี้พามาดูนกก่อนให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของนกก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปซีจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศของหอยนะคะแต่หอยนี่น่าจะเป็นหน้าร้อนนะคะเพราะว่า ซีไม่กล้าลงน้ำนะคะตอนนี้น้ำหนาวนะคะหนาวมากเลยน้ำทะเลหนาวนะคะตอนนี้นะคะนี่ขนาดว่าตรงนี้เป็นสปริงแล้วนะคะเป็นช่วงสปริงแล้วก็ยังหนาวอยู่นะคะพออากาศที่แอฟริกาใต้ไม่แน่ไม่นอนนะคะเพื่อนๆคะเอ่อบางที่ก็ หนาว